สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้พี่ใจจะพามาสรุปหุ้นลาวสตาร์กันนะคะพี่น้องลาวสตาร์เนาะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่สี่กับสามเนาะไปดูผลที่ออกก็คือ เก้าศูนย์สาม สี่แปด พี่น้องจ๋า มา เด้งๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าเท่าตัวกลับเนาะศูนย์สามสามศูนย์ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะแล้วก็สี่แปดตรงๆเลย สีแดงด้วยสีแดงให้ด้วยนะคะพี่น้อง ตัวนี้มาสามตัวก็ตัดสี่แปด แปดสี่ได้เนาะ นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้เข้าถ้าใครรูดได้สองเด้งนะ ถ้าใครรูดก็จะได้สองเด้งเลยนะคะเข้าข้างบนข้างล่างนะ ข้างบนศูนย์สามข้างล่างสี่แปดเนาะได้สองเด้งนะสายรูดนะคะพี่น้อง อ่าสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ อ่าสอบถามมานะคะพี่น้อง อ่ายังไม่รู้เรื่องรูดเนาะก็คือเริ่มตั้งแต่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ถึงสามเก้าเนาะไปกลับ ก็สิบเก้าประตูเนาะมาตัวไหนถ้ามันมีเด่นเข้ามาก็คือจะได้หมดนะคะพี่น้อง อย่างสี่ก็เหมือนกันเนาะกันตั้งแต่สี่ศูนย์ สี่หนึ่งจนไปถึงสี่เก้านะคะพี่น้องเนี่ยสี่แปดก็มา ถ้ารูดนะคะถ้ารูดได้สองเด้งนะวันนี้ได้สองเด้งโชคดีไปนะคะ รู้สึกเราจะมาวันที่สี่แล้วเนาะเราเข้ามานี่วันที่สี่แล้วนะคะพี่น้องเข้าติดต่อกันวันที่สี่ นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะเราก็จะไป ต่อของวันที่ยี่สิบสามนะคะก่อนจะไปรับชมวันที่ยี่สิบสามก็มาฟังคำเตือนเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้พี่ใจก็คิดออกมาตามสูตรนะคะพี่น้องนะ อ่ะ นะคะพี่น้องก็ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์และสามนะ ถ้าเกิดว่าอ่ะพี่ใจจะกันไว้ให้นะ ตัวกันนะคะเพราะว่าเขา เขาจะเคยมาสามตัวเนี่ยเขาจะเคยมานะคะพี่น้องในสถิติคือเขาจะมี นะคะถ้าตกถ้าถ้าเกิดสูตรได้มาแล้วมันจะมีแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นศูนย์สามวันนี้ก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะพี่น้อง พี่ใจก็เลยเอากันไว้นะคะกันไว้แต่ว่าพี่ใจก็เอามาจับเนาะจับคู่สามศูนย์ สามหนึ่งนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สามหนึ่งให้เนาะ อ่าพี่น้องชื่นชอบตัวเลขตัวไหนก็หยิบจับเอาได้นะมีเลขในใจก็ใส่เข้าไปเลยนะคะหรือจะรูดก็ปลอดภัยนะแต่พี่ใจก็จะแนะนำให้เนาะ เพราะว่าบางทีเจาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกตัวไหนนะพี่น้องแต่ถ้าตัวเด่นมาเนี่ย อ่าถ้าเรารูดนี่ก็คือมีโอกาสนะคะพี่น้องมีโอกาสที่จะ ได้นะถึงจะได้น้อยแต่ว่าเราก็ยังได้ไม่ขาดทุนเนาะ สำหรับสามตัวก็บิดไปบิดมามาไปอยู่นั่นนะพี่น้องเมื่อวานก็สี่ อ่าห้าหนึ่งสี่เนาะออกสี่หนึ่งเอ้ยห้าหนึ่งสองออกสี่หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จะเข้าไหมรอบไหนจะได้เข้าสามตัวก็เข้าบ้างเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะคะติดไว้ตัวละสองสามบาทเนาะก็ไม่เสียหลายนะสามตัวถ้ามันได้แล้วก็คุ้มเลยนะคะพี่น้อง ก็ เหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาตัวเลขสวยๆแม่นๆมาฝากพี่น้องเนาะ อ่าส่วนมากพี่ใจก็จะเน้นรูดแล้วก็เจาะให้นะแต่ว่า ตัวของแอดเองเนี่ยจะรูดนะพี่น้องเพราะว่าปลอดภัยดีค่ะพี่น้องจ๋าบางทีเจาะบางทีไหม บางทีเจาะแล้วเราเจาะไม่ถึงอ่ะเสียดายตัวเด่นเนาะ เพราะว่าพี่ใจก็มั่นใจว่าตัวเด่นก็ค่อนข้างจะนะคะพี่น้องค่อนข้างจะนะ อ่าก็ พิจารณาดูนะคะพี่น้องจ๋าก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เช่นเคยขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภ กับพี่ใจทุกๆวันทุกหวยทุกหุ้นนะคะสวัสดีค่ะ